สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kaemkarn Chanel นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะแก้มก็จะมาแชร์ประสบการณ์การสอบเข้า MEP ทุกคนฟัง เพราะว่า แบบมีรุ่นน้องนะคะ ถามมาถามมาแบบก็เยอะอยู่นะที่ถามมาว่าแบบเออถามเกี่ยวกับ MEP ว่า MEP เรียนอะไรบ้าง MEP สอบเข้ายากไหมสังคมเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะก็วันนี้แก้มก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสอบเข้า MEP ทุกคนฟังค่ะ ก็อย่างแรกนะคะแก้มบอกก่อนว่าแก้มตอนนี้เรียนอยู่ MEP ที่โรงเรียนอุตรดิตถ์ดารุณีนะคะ ก็ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ สนใจก็ MEP นะคะ เปิดรับสมัครวันที่ สิบเก้า ใช่ไหมถึงเท่าไหร่นะจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้ ตึ้งนะเดี๋ยวนะก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะว่าสอบเมื่อไหร่ถึงเออรับสมัครเมื่อไหร่ สอบเมื่อไหร่ สอบสัมภาษณ์อะไรนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ MEP นะคะ มี MEP คือชื่อย่อนะคะ ชื่อเต็มคือ Mini English Program นะคะ ก็เป็นโปรแกรมการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ห้า วิชาหลักใช่ไหมเหมือนตอนสอบเข้าเขาจะบอกมาว่า ห้า วิชา ก็คือวิชาที่เรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีคณิต วิทย์เอ่อคอมพิวเตอร์ แล้วก็อังกฤษก็คือต้องเรียนอยู่แล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็มีเป็นวิชาสุขะนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าปีหน้าสุขะยังจะสอนเป็นภาษาอังกฤษอยู่หรือเปล่านะคะ ก็มี ห้า วิชานี้นะคะที่เรียนภาษาอังกฤษนะอังกฤษก็คือต้องเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะคะ แล้วก็อังกฤษจะมีแบ่งย่อยไปอีกนะ เป็น สอง part คือ listening and speaking แล้วก็ reading and writing นะคะ จะแยกเป็น สอง ตัวนี้อีกนะ ก็กลายเป็นว่าในสัปดาห์เราจะต้องเรียนอังกฤษ สาม ตัวนะคะ ก็คืออังกฤษหลักนะคะ listening and speaking แล้วก็ reading and writing นะคะ เราต่อไปนะคะ จะพูดถึงการสอบเข้านะคะทุกคน ตอนสอบเข้านะคะ ข้อสอบมันข้อสอบนะคะมี สาม วิชาด้วยกันนั่นก็คือก็คือจะมีนะคะ คณิต วิทย์ แล้วก็อังกฤษนะคะ สาม วิชาเท่านั้นทุกคน สอบแค่ สาม วิชา ก็พูดถึงข้อสอบคณิตนะคะ ในปีแก้มสอบ หกสิบ ข้อป่ะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เพราะมันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ ก็คือสอบคณิต ห้าสิบหรอหรือ หกสิบ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ชัวร์ ก็คือสอบคณิตนะคะ คณิตส่วนใหญ่จะเป็นพวกพื้นฐานของป .หก แล้วก็อาจจะมีของแบบพวกม .หนึ่ง มาเสริมอะไรงี้นิดหน่อยนะทุกคน ก็แบบถ้าจะทดลองทำวิชาคณิตนะให้ลองหาพวกโจทย์หาพวกอะไรอย่างเงี้ยมาลองทำใช่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิชาที่สองนะคะก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นพวกวิเคราะห์มากกว่าแบบคือเอ่อจำข้อสอบได้อยู่ข้อหนึ่งคือ มันเหมือนจะเป็นเขื่อนใช่จำได้ว่าเป็นเขื่อนแล้วก็ถามอะไรมาสักอย่างนี่แหละแต่ว่าเป็น part เขียนตอบอะก็ถ้าเขียนตอบใช่ป่ะทุกคนแนะนำให้เขียนเขียนเขียนไปเลยคือแบบเขียนอะไรก็ได้อะเขียนไปเยอะๆก่อนเขาจะได้เห็นความพยายามของเรานะคะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะคะก็ถ้าเป็นพวก part เขียนของวิทย์ใช่ป่ะก็เขียนแถๆไปเลยเขียนอะไรก็เขียนเขียนไปคือแบบอ้างอิงวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนั้นอ่ะเขียนแบบเขียนไปเยอะๆไปก่อนส่วนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบ part เขียนมากกว่านะแต่ว่าแล้วก็ข้อสอบนะคะทั้งคณิตทั้งวิทย์สอบเป็นภาษาไทยหมดนะคะน้องๆที่จะมาสอบไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยมาสอบห้อง M สองวิชานี้เขาจะแบบทำเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าไม่นะคะเพราะมันแค่เป็นความรู้พื้นฐานก่อนของวิชาอังกฤษนะคะ อังกฤษก็จะมีพวกส่วนใหญ่อังกฤษจะออกเป็นพวก vocabulary grammar อืม part conver แล้วก็พวก essay ทุกคน ก็อ่ะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดนะ มีสี่ part สี่ part เนี่ยมีแน่ๆ ก็ถ้าถ้าดีที่สุดทุกคนคือจำคำศัพท์ไปให้เยอะๆ พวก essay อะปีปีแก้มเขาให้เขียนเกี่ยวกับว่าแบบ holiday อยากไปไหน holiday อยากไปไหนอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบตอนนั้นคือพวกคำศัพท์พวกอะไรเงี้ยแทบจะไม่ได้จำเลยทุกคนเพราะว่าแบบนั่งทวน grammar นั่งทวน vocab นั่งทวนอะไรอย่างเงี้ยจนแบบไม่ได้ทดลองใช้ภาษาไม่ได้ลองเขียนภาษาอะไรอย่างงี้ ก็วันนั้นก็คือเขาถามว่ามันตอนนั้น พวกแบบอ่ามันกำหนดมาเลยว่าร้อยห้าสิบคำใช่ร้อยห้าสิบคำในหัวข้อ อยากไปไหนใน holiday ใช่ปะอ๋อมันชื่อ topic ว่าอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละแล้วอันนี้นะคือสำหรับ part essay นะทุกคน แล้วก็ part vocab นะคะ vocab ก็จะเป็นพวกคำศัพท์ทุกคนลองแบบลองหาลองอ่านคำศัพท์อะไรเงี้ยไปเยอะๆแบบอ่านไปเยอะๆเลยจะยิ่งดีมาก พวกคำศัพท์พวกอะไรเงี้ยที่แบบมันมีความหมายว่าอะไรมันเป็นอะไรอะไรอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไป part conversation part conversation ก็จะเป็นพวกบทสนทนาว่า A ถามมาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราเป็น B เราจะต้องตอบว่าอะไร คือแบบเป็น part ที่ยากมากหนึ่งอันเลยนะ นะคะ ก็แบบเราก็ต้องทำแบบเขียนตอบอยู่อย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็ต้องแบบเอ้ยไม่ใช่เขียนตอบสิ เป็นแบบมี choice ให้เลือกนะทุกคน ก็มี choice ให้เลือก ใช่ choice ให้เลือก นะคะ ก็อันนี้คือ part conversation นะ ถ้า part conversation ทุกคนลองแบบหาพวกที่มันเป็นหนังสือฝึกภาษาอังกฤษอ่ะ อันนี้จำไม่ได้ว่าตอนนั้นใช้เล่มไหนนะคะ ที่อ่าน แล้วก็เป็น part อะไรนะ grammar นะคะ grammar เป็นอะไรที่แบบ ที่สุดอะถ้าแบบถ้าเทียบความยากใช่ปะสำหรับนี่นะ ก็คือ อันนี้น้อยสุด นี่มากสุด grammar ก็คือนี่พุ่งโน่นไปเลยทุกคน คือแบบ <gasps> มันไม่ได้อะฉันกับ grammar อยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆ คือแบบพวก grammar นะคะทุกคนก็จำกันไปเยอะๆหน่อยแล้วกัน grammar ส่วนใหญ่จะใช้ความจำนะทุกคนนะคะนี่ก็เป็นเกี่ยวกับการสอบเข้านะคะ พวกข้อคิดเป็นวันแรกนะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นการสัมภาษณ์ตอนสอบเข้าใช่ปะตอนสัมภาษณ์นะคะ ปีแก้มจะมีอยู่สองห้อง คือมันจะเป็นสามห้องเรียงกันนี้ใช่ปะเขาก็จะให้เราไปอยู่ห้องกลาง แล้วเราจะมีห้องซ้ายกับห้องขวาอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็แบบเราจะได้เป็นแบบเลขอะเลข
เป็นเหมือนเป็นคิวปะใช่จะเป็นคิวของตัวเองว่าตัวเองจะได้เขาถ้าถ้าพัดได้เข้าห้องไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ได้เข้าห้องไหน เป็นคิวที่จะต่อ
ต่อกัน <laughs> ใช่ ก็คือมันแบบว่าอ่ะคนที่หนึ่งไปสองไปสามไปสี่ไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนใช่ ตอนนั้นจำถ้าจำไม่ผิดนะคนที่สิบแปดมั้งอืมนะคะ ก็พวกไอตอนสัมภาษณ์อะเราพยายามแบบเขาเหมือนเขาจะมีเวลากำหนดอยู่นะว่าแบบเฮ้ยเวลาต้องไม่เกินอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดีทางที่ดีนะทุกคนเตรียมพวกไอแนะนำตัวเองอะเออไปเยอะๆเลยแบบเอ่อแนะนำตัวเองไปแบบเป็นแบบ feel แนะนำตัวเองว่า
Good morning, my name is Kaemkarn. My nick, ah, my name is Kaemkarn Thida. My nickname is Kaemkarn. I'm fourteen years old. I'm I was born. I able to study.
คิดแบบบทพูดตอนแรกอะพูดแบบพูดไปเยอะๆๆๆไปก่อนเลยทุกคนเขาจะแบบถ้าเรายิ่งพูดเยอะใช่ปะมันจะยิ่งไม่มีคำถามมาถาม ก็คือตอนที่แก้มไปใช่ปะเราจะตัดตรงนี้ออกนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็พวกไอตอนที่ไปสอบสัมภาษณ์ใช่ปะแก้มแบบ
เตรียมบทพูดไป ทุกคนทำไมกล้องมันไม่อยู่อะ
เดี๋ยวอันนี้คือครึ่งครึ่ง เอ สี่ ใช่ปะก็คือเตรียมไปหมดครึ่ง เอ สี่ เนี้ยแล้วมันจะลงไหม ก็คือเตรียมไปครึ่ง เอ สี่ สุดท้ายใช่ปะก็พูดได้แค่ครึ่งของครึ่งเพราะแบบด้วยความมันตื่นเต้นมันอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็เลยนั่นแหละพอพูดเป็นมันไม่ถึงกับน้อยนะแต่เดี๋ยวหันกล้องนิดนึง โอ้มันก็เกินไปปะนะก็ อะไรครับเนี่ยก็คือตอนนั้นใช่ปะก็เหมือนเราไม่ได้พูดเราก็พูดนะนะแล้วก็แล้วพูดแนะนำตัวเองนะคะเป็นแบบ introduce yourself อะไรประมาณนั้นก็พูดพูดพูดไปก่อน ใช่แล้วก็ พอเราพูดจบใช่ปะเขาก็จะถามมานิดหน่อยว่าแบบอย่างของพี่แก้มจำได้แค่ไม่กี่คำถามนะเหมือนเขาจะถามว่า ชอบเล่นโซเชียลสื่อเออแบบ ชอบเล่นสื่อโซเชียลทางไหนมากกว่ากันอะไรแบบนี้ชอบชอบเอ้ยเล่นสื่อโซเชียลทางไหนตอนนั้นก็แบบงงๆก็แปลว่าอะไรวะ ก็คือเข้าใจนะว่าโซเชียลแบบอะไรวะตอนนั้นก็คือได้ teacher นะคะเป็น teacher ต่างชาติคนถามนะคะเป็นคนไทยแต่คนที่ช่วยเป็นครูต่างชาติพวกเขาแบบเหมือนบอกว่า Facebook Instagram Line Twitter อะไรประมาณนี้ก็แบบเขาก็พูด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 อะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคต่อไป Fecebook อะไรประมาณนั้นเขาก็ถามต่อว่าแล้วชอบลงเกี่ยวกับอะไรตอนนั้นคือแบบ about อะไรเดียตอนนั้นคือตอบไปเลย family คิดหนักเลยตอนนั้นคือมันไม่รู้จะตอบอะไรจริงๆทุกคนแบบตอบตอบอะไรได้ก็ตอบไปก่อนตอนนั้นคือมันด้วยความมันตื่นเต้นด้วยมันก็เลยคิดอะไรไม่ออกจากที่เราแบบเตรียมคำศัพท์มาเยอะมากอ่ะมันก็ได้แค่นิดหน่อยเพราะว่าเราลืม ยอดไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นพวก part อ่า part part เป็นพวกตอนสัมภาษณ์นะคะตอนสัมภาษณ์มันก็จะนั่นแหละ ต่อไปนะคะก็เกี่ยวกับการเรียนนะคะการเรียนใน MEP มันก็ ตอนม หนึ่งอะถ้าจำตอนม หนึ่งม หนึ่งนะเทอมแรกไม่มีคาบว่างเลยทุกคน oh my god เขาจะฆ่าฉันหรือเปล่าตอนมหนึ่งเข้ามาตอนเทอมแรกทุกคนวันศุกร์อะอังกฤษอะห้าวิชาแบบเอ้ยห้าใช่มันเป็นอังกฤษคือแบบเราเรียนอังกฤษอังอังกฤษอังกฤษอังกฤษเนี้ยต่อกันอะแบบวันศุกร์ก็คือโอ้โหเกินไปเปล่าวะอะไรวะเนี้ยคือแบบวันศุกร์นะตอนเทอมตอนมหนึ่งเทอมแรกอะวันศุกร์คือแบบเหมือนสร้างมาเพื่อฆ่าเราทุกคนคืออังกฤษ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  สุดยอดไปเลยก็คือแบบอืมแต่เราก็ผ่านจุดนั้นมาได้นะคะ แล้วก็เอ่อตอนนี้เกี่ยวกับการพักการเรียนก่อนก็คือเปล่า ก็คือนะคะตอนมหนึ่งอ่ะมันก็จะคาบว่างมันค่อนข้างที่จะน้อยเทอมหนึ่งไม่มีเลยด้วยซ้ำจนมาเทอมสองนะคะก็มีคาบว่างสองคาบใช่แล้วก็ขึ้นมามสองนะคะมีคาบว่างสองคาบตั้งแต่เทอมหนึ่งจนถึงเทอมสองใช่ ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เกี่ยวกับการเรียนนะคะทุกคนที่จะแนะนำเลยไอ้ที่จะเล่าประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคือตอนเข้ามามหนึ่งใช่ปะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเว้ยทุกคนแบบ เขาเรียนอะไรกันเหรอ คือในขณะที่แบบเขานั่งเรียนกันแบบเขานั่งตอบกันแบบปุ๊บปุ๊บนี่ก็แบบ
เฮ้ยตอบอะไรวะ เขาคุยเรื่องอะไรกันอยู่อะ แบบเราอยู่ห้องเดียวกับเขาใช่ไหม
อะไรมานะแล้วตอนมหนึ่งอะที่เข้ามาใช่ปะครูเขาจะให้จับฉลากที่นั่งอะซึ่งเราได้นั่งแบบ เกือบหลังห้องอะมันจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ใช่ปะเรานั่งอยู่แถวสามเลยแบบ โอ้ my god เพื่อน เฮ้ย เพื่อนก็ช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะเราก็ต้องแบบทำใจก่อนนะเพราะมหนึ่งเข้ามามันก็จะมี พวกอะไรอย่างเงี้ยแหละก็ต้องทำใจกันนิดนึงนะคะ แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเองอย่างตอนมหนึ่งที่เข้ามาเทอมแรกคือแบบตอนนั้นท้อมากทุกคนเพราะด้วยเราไม่ได้เรียนเป็นภาษาอังกฤษมาก่อนนะมันก็ต้องมาปรับตัวกับอะไรหลายๆอย่างอะซึ่งตอนนั้นคือแบบเครียดมากเรียนไม่รู้เรื่องเลยเกรดจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรประมาณนั้นคือแบบมันเศร้ามากจริงๆนะตอนนั้นนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะมสองก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะ คือ มันไม่ได้ถึงกับไม่รู้หรือไม่ได้ถึงกับแบบเอ้ยเราเก่งแล้วเราฉลาดแล้วเรารู้ทุกอย่างอะทุกคนเพราะคำศัพท์มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเองอะมันก็คล้ายๆกับการที่เราเรียนภาษาไทย ภาษาไทยใช่ไหมมันก็จะมีแบบเอ้ยคำราชาศัพท์คำนู้นคำนั้นคำนี้ของเนี่ยอังกฤษมันก็จะเช่นกันนะคะแบบคำที่แบบมันมันอาจจะเป็นคำที่แบบเขียนไม่เหมือนกันแต่ว่าความหมายเหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะว่าคำว่า adore แปลว่าอะไรอะ A D O R E นะคะ ก็คือเพื่อแบบอ่ะก็ไม่รู้นะว่าแปลว่าอะไรแล้ว teacher ก็นั่งพูดแบบ adore adore แบบมันแปลว่าอะไรอะสุดท้ายนะคะก็กลายไปเป็นว่า adore กับ love คือคำเดียวกัน อ่ะเราก็จะแบบเออโอเค เรา get ตรงนี้แล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าเอ่อพวกเกรดเฉลี่ยหรืออะไรพวกนี้ที่เขาเอาไปเทียบระดับสายชั้นอะถ้าแบบบางคนไม่ต้องสนใจเลยนะทุกคนคือแบบมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะว่าเออ มันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว คือยังไงอะ MEP อะเราไม่ได้เรียนเหมือนคนอื่นเขา ห้องอื่นเขาจะเรียนแบบวิทย์แบบโอ้โหสูงๆ เรียนแบบวิทย์เคมีวิทย์ของเขาก็จะแบบเคมีฟิสิกส์ชีวะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเยอะแยะ ใช่ของเราก็แค่เรียนวิทย์แล้วก็จะเรียนแบบพวกอืมเนี่ยมันก็จะผสมผสมไปใช่ค่ะ แล้วก็เรียนวิทย์นะคะสี่คาบสี่คาบต่อสัปดาห์นะก็คือจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะสามแล้วก็ภาษาไทยอีกหนึ่งวิทย์เอกคณิตก็เหมือนกันนะคณิตที่ไม่จำไม่ได้ว่ากี่คาบต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็จะแต่ว่าเขาก็จะมีคณิตภาษาไทยให้เราอีกหนึ่งคาบนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะสังคมของห้อง MEP นะคะ สังคมของ MEP ก็มันสังคม MEP มันก็ดีนะทุกคน คือหนึ่งเลยอะเราไม่ได้แบบเครียดกับการเรียนกันขนาดนั้น ถ้าสำถ้าสำหรับใครที่แบบไม่ได้เครียดอะไรกับการเรียนนะ MEP มันก็โอเค เพราะว่า MEP นะคะ ส่วนใหญ่ก็กิจกรรม MEP มันจะเยอะมากทุกคน เพราะว่าด้วยความมันเป็นแผนของอังกฤษใช่ปะอะไรแบบนั้นมันก็จะมีแบบพวกงานคริสต์มาส MEP ก็จะจัดงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะจัดจัดจัดแล้วก็ MEP นะคะ ชอบอย่างหนึ่งของการของ MEP เลยคือจะมี outing ไม่ใช่ outing สิเป็น English camp ให้ทุกให้ทุกระดับชั้นนะคะ ในต่อปีเนาะตอนม หนึ่งนะคะ นี่ก็ได้ไป ตอนม หนึ่งนะคะ แก้มก็ได้ไปที่สวนน้ำพรหมพิรามนะคะ ที่พิษณุโลกใช่ แล้วก็ปีนี้นะคะ ด้วยกันด้วยที่ว่ามันติดโควิดเนาะทุกคนด้วยความที่มันติดโควิดนะคะ เราก็เลยได้ไปแค่ outing นะคะ ที่ลับแลแต่คาดว่าปีนี้ ปีนี้ปีหกสี่นะคะโควิดอาจจะแบบบางลง คือจริงๆอะช่วงที่เราไป English Camp มันคือเดือนตุลาใช่ มันคือเป็นช่วงเดือนตุลาทุกคน ถ้าโควิดไม่มีอะปีนี้น้องๆก็ได้ไปแน่ๆใช่ ซึ่งมันก็ดีนะ เพราะว่ามันถือเป็นการไปใช่ปะมันก็จะไปมหนึ่งกับมสองมสามกับมสี่มห้ากับมหกเป็นเหมือนกันอ่านั่นแหละทำให้เรากับรุ่นพี่นะคะ สนิทกันมากขึ้นหรือทำให้เรากับรุ่นพี่ทำให้พี่กับน้องสนิทกันมากขึ้นใช่ มันก็ดีนะคะ เดี๋ยวจะลองขึ้นรูปกิจกรรมนะคะ ตอนที่ไปให้ทุกคนดู
ต่อไปนะคะเกี่ยวกับคุณครูนะคะ ตอนนี้ครูต่างชาตินะคะ ตอนนี้มีอยู่สี่คนนะหลักๆเลยสี่คนนะคะ คือ Teacher Ray นะคะ Teacher Ray เราจะเดี๋ยวแก้มจะใส่เดี๋ยวพี่เนาะไม่รู้ว่าเรียกแก้มไปอ่ะเดี๋ยวแก้มจะใส่รูปของ Teacher ให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือคนแรกนะคะ Teacher Ray ค่ะ คนที่สอง Teacher Allen Teacher Asmi นะคะ แล้วก็ Teacher เจ ซี นะคะ ก็ Teacher Ray นะคะ จะสอนวิทย์จำไม่ได้ว่าสอนคณิตด้วยหรือเปล่า หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าแน่ๆนะคะ ณ ปัจจุบันนะเรียนกับ Teacher Ray เรียนวิทย์นะคะ แล้วก็ Teacher Allen นะคะมสองไม่ได้เรียนนะคะ ได้เรียนตอนมหนึ่งก็ได้เรียนเป็นวิชาอังกฤษนะคะกับสุขะเหมือน teacher จะสอนสุขะด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน แล้วก็ Teacher Asmi นะคะ จะได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ เอ่อใช่หรอ reading and writing นะคะ ของ part ของ teacher Asmi นะ แล้วก็ teacher เจ ซี นะคะ เราจะเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์แล้วก็สุขะนะคะ ปีนี้นะที่เรียนกับ teacher ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนนะคะ ก็ถ้าใครสนปีหน้า ปีนี้ <laughs> ปีนี้นะคะ ก็เหมือนว่าจะมี teacher เข้ามาใหม่อีกคนนึงนะทุกคน เราไม่รู้หรอกว่า teacher เขาคือใครนะคะก็นั่นแหละมันก็เป็นข้อมูลประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคน คือคลิปนี้มันอาจจะยาวไปหน่อยนะ แต่ก็จะพยายามตัดให้มันสั้นลงมานะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ดูไม่เบื่ออะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ถ้ามี
ใครนะคะสงสัยอะไรก็ comment กันไว้ได้เลยหรือไม่นะคะ ก็ไปติดตามที่ ไอ จี นะคะ ขึ้นนะคะติดตามที่ ไอ จี นี้นะคนแล้วก็จะแก้มันจะลงพวก คิว แอนด์ เอ หรือจะแบบจะลงพวกคอนเทนต์อะไรเงี้ยจะลงเป็นโพสไว้ว่าแบบเดือนนี้ทำอะไรดี คิว แอนด์ เอ อะไรอย่างนี้ ก็ใครอยากให้ทำอะไรก็ไปลงไว้ในนั้น ใครมีคำถามอะไรก็ตามไปนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยบรรยากาศของกันด้วยบรรยากาศของ MEP นะคะ ก็ฝากถึงน้องๆนะคะว่า ฝากถึงน้องๆที่อยากจะมาเรียน MEP นะก็สู้ๆนะคะ พี่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็เข้ามาเป็น MEP Gen ที่ สิบ ด้วยกัน เป็นครอบครัว MEP ด้วยกันนะคะทุกคนเล่นคนเดียวก็ได้อยู่คนเดียวนะคะ ก็อ่ะไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็อย่าลืมนะคะติดตามแกมด้วยทุกช่องทางรูปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พูดในรอบสองแล้วนะอ่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวไปเลยแล้วกันค่ะ บ๊ายบาย
เพียงได้รอยยิ้มเธอที่มองดูอยู่แค่นี้ก็ชอบแล้วป่ะไม่ต้องมาคิดอะไรให้วุ่นวายแค่ลองอยู่กับฉันเวลาที่เธอไม่มีใคร